การเพิ่มช่องทางชำระเงิน กดเมนูตั้งค่า เลือกเมนูตั้งค่าการขาย เลือกช่องทางการชำระเงิน กดปุ่มเพิ่มช่องทางการชำระเงิน กรอกรหัส กรอกชื่อช่องทางชำระเงิน วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภทเงินสด เลือกประเภทการชำระเงินเป็นเงินสด กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภทเงินสด วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภทเงินโอน เลือกประเภทการชำระเงินเป็นเงินโอน กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภทเงินโอน วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภทพร้อมเพย์ เลือกประเภทการชำระเงินเป็นพร้อมเพย์ กรอกชื่อบัญชี เลือกประเภทบัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์ กรอกหมายเลขตามที่เลือกประเภทบัญชี กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภทพร้อมเพย์ กดปุ่มยืนยันการชำระเงิน ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านจอหลักหรือจอสอง หรือพิมพ์ใบเรียกเก็บเงินให้ลูกค้าสแกนจ่าย วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภทบัตรกำนัล เลือกประเภทการชำระเงินเป็น Gift Voucher กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภทบัตรกำนัล กดปุ่มยืนยันการชำระเงิน ช่องทางชำระเงินประเภทบัตรกำนัล ผู้ใช้งานจะต้องไปสร้างบัตรกำนัลและรหัสกำนัลที่เมนูโปรโมชั่นและส่วนลดก่อน ถึงจะสามารถใช้บัตรกำนัลในหน้าชำระเงินได้ วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภท เดลิเวอรี่ เลือกประเภทการชำระเงินเป็น เดลิเวอรี่ กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภท เดลิเวอรี่ วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภท คิว อาร์ Code เลือกประเภทการชำระเงินเป็นไทย Payment คิว อาร์ กรอกข้อมูล Thai QR กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม กรณีช่องทางพร้อมเพย์เปิดใช้งานอยู่ จะไม่สามารถเปิดใช้งาน Thai QR ได้ ให้กดปุ่มใช่ ระบบจะปิดใช้งานช่องทางพร้อมเพย์และเปิดใช้งานช่องทาง Thai QR ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภท Thai QR วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภทอื่นๆ เลือกประเภทการชำระเงินเป็นอื่นๆ กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภทอื่นๆ วิธีตั้งค่าการชำระเงินประเภท GHL เลือกประเภทการชำระเงินเป็น GHL กำหนดการใช้งาน กดปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงช่องทางชำระเงินประเภท GHL วิธีชำระเงินช่องทาง GHL กดปุ่มเปิดค้างไว้รอหน้าจอแสดง นำเครื่อง GHL เชื่อมต่อกับเครื่อง POS ระบบจะแสดงแจ้งเตือนถาม กดปุ่มตกลง ชำระเงินช่องทางบัตรเครดิตให้เลือกช่องทาง GHL กดปุ่มยืนยันการชำระเงิน เลือกช่องทาง ที ที บี ที่เครื่อง GHL แล้วนำบัตรลูกค้ามาชำระเงิน รอเครื่องโพสต์พิมพ์ใบออเดอร์และแสดงหน้าจอแจ้งเตือนชำระเงินสำเร็จ ชำระเงินช่องทาง Thai QR ให้เลือกช่องทาง GHL กดปุ่มยืนยันการชำระเงิน เลือกช่องทาง Thai QR ที่เครื่อง GHL รอลูกค้าสแกนจ่าย รอเครื่องโพสต์พิมพ์ใบออเดอร์และแสดงหน้าจอแจ้งเตือนชำระเงินสำเร็จ